ธรรมสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าได้ไปแบกความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นทุกข์ที่ใจของเราเลย นะไปไปมามาเราจะมีความทุกข์มากกว่าเขานั่นเอง อย่าได้ไปอิจฉาความสุขของคนอื่น นะว่าเขามีความสุขมากกว่าเราทำไมเราถึงไม่มีความสุขเหมือนเขา มามาไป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 มามาเราจะเป็นทุกข์จะเสียเอง ความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจของเรานั่นเองนั่นแหละ สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือ ก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ใจไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา มีธรรมบทบทหนึ่ง เขากล่าวเอาไว้ว่า มโนปุพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา มนสาเจปทุเถนะ ภาสติวา กโรติวา ตะโตนัง ทุกขมันเวติจักกังวะวะหะโตปะทัง แปลเอาใจความได้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น มันอยู่ที่ใจของเรา มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วแก่ใจอะไรอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับใจของเรานั่นเอง หากใจของเราวางไม่เป็นเย็นไม่ได้มันก็มีแต่ความทุกข์นั่นเอง หากว่าใจของเรา มีที่อยู่วางเป็นมันก็เย็นได้นั่นเอง เราอย่าไปเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นทุกข์ที่ใจของเราเพราะว่าจะทำให้เราทุกข์มากกว่าเขานั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลายหลวงพี่มีเรื่องหนึ่งอยากจะนำมาเล่าประกอบกับธรรมะเตือนใจในคลิปนี้เรื่องของคนขี้สงสาร มีพระอยู่รูปหนึ่งท่านไปเดินธุดงค์ไปกับหมู่กับคณะ ท่านเป็นคนขี้สงสาร พอดีไปเจอหมาตัวหนึ่งตายข้างถนน นะท่านก็โอ้รู้สึกนะสงสารมัน ร้องไห้กับมันเลย นะขุดหลุมฝังมันโอ้ยเกิดชาติหน้าฉันได้ขอให้แก นะมี เนี่ยที่ ให้เกิดที่ดีๆนะท่านบอกท่านก็ร้องไห้ไป พระอาจารย์เห็นดังนั้นท่านก็เลยให้อุบายธรรม ให้แก่พระรูปนั้นว่า ขอให้ใจของเธอนั้นอย่าสูงเกินไปอย่าต่ำเกินไป รักก็อย่ารักมากเกินไปชังก็อย่าชังเกินไป ให้ใจสม่ำเสมอ ให้มั่นคงคงที่เหมือนกันกับน้ำ น้ำถูกสิ่งที่มากระทบถูกคลื่นมานะมันก็กระเพื่อม แต่สักหน่อยมันก็จะรักษาระดับของมันนั่นเอง ใจของเธอก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน ให้เป็นแบบน้ำแบบนั้นนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลายนะท่านสาธุชนทั้งหลายก็พึงเอาแบบนั้นก็ได้ ใจของท่านนะอย่ารักเกิน อย่าชังเกิน อย่าให้มันสูงมันต่ำมันฟูฟูแฟบแฟบ ให้มันสม่ำเสมอกัน ก็จะดีที่สุดนะเวลาเราเกิดความทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์จนเสียอกเสียใจอะไรนะบางคนก็คิดสั้นคิดยาวแบบนั้นเป็นต้น บางคนดีใจน้ำหูน้ำตาดีใจสุดขีด ไปไปมามามันช็อกเลยก็มีนะ ดังนั้นพึงทำใจของเราให้สม่ำเสมอ เหมือนกันกับน้ำที่เขารักษาระดับของเขานั่นเอง ใจของเราก็จะไม่ได้ฟูไม่ได้แฟบ เวลาถูกอารมณ์ถูกสิ่งเข้ามากระทบนั่นเอง ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายพินิจพิจารณาเอาก็แล้วกัน ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายพบกันคลิปหน้าต่อไปขอเจริญพร